ครับสวัสดีครับแล้วก็กราบขอโทษลูกค้าไปในตัวเลยครับก็คืออย่างนี้ว่าด้วยเรื่องของกล่อง Flight Control K สาม เอ K บวกบวกอะไรเงี้ยครับเรื่องโปรแกรมก็คือ โปรแกรมนี้มันมีมาหลายเดือนแล้วแต่ผม ไม่ได้ใช้สักทีเพราะว่าผมไปเปลี่ยนใช้กล่อง Flight Control วี เก้า ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างก็คือผมก็จะทำให้ตอนลูกค้าที่เข้ามาทำเครื่องผมก็จะอัพไปให้ลูกค้าบางคนก็ยังไม่รู้ครับโอเค ผมจะบอกว่ามันข้ามเส้นแล้วก็ มันอยู่ในหน้าเดียวกันได้แล้วคือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะบินงานครับเข้าที่แผนผังการวางแผนครับเข้าไปที่ขีดสามขีดครับ ไปที่แปลงใกล้เคียงครับสำหรับ Flight Control K สาม เอ และ K K สาม เอ และ K บวกบวกครับตอนนี้ดูซิใช้งานแปลงนี้ไหมโอเคนี่แปลงนี้ ป้าลอยครับป้าลอยแปลงนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ไร่ครับอันนี้ เดี๋ยวผมต้องบันทึกก่อนพอดีไม่ใช่ต้องขโมยแปลงก่อน ขโมยแปลงครับ ครับโอเคแชร์กาวสิบยี่สิบป้าลอยยี่สิบเจ็ดครับมาพอร์ตของฉันครับค้นหา ครับอันนี้คนที่เป็นอยู่แล้วก็จะรู้ครับ ป้าลอย ยี่สิบเจ็ดโอเค โอเคมาแล้วป้าลอยยี่สิบเจ็ด นี่ครับผมจะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะก็คือที่ผมไม่ได้บอกคือตอนนี้เมื่อกี้เราอยู่หน้าแผนผังการวางแผนใช่ไหมครับปกติเราต้องแจกจ่ายงานนะแต่นี้เราจะกดคำว่าดึงงานครับ มันจะย้ายแล้วก็กดตกลงครับแล้วมันจะย้ายไปอีกหน้านึงเองเลยเนี่ยมีเส้นเข้ามาแล้วทีนี้เราก็จะตั้งเส้นครับอันนี้คือหนึ่งไฮไลท์ที่ทำไปแล้วก็เดี๋ยวอีกมีหนึ่งอย่างที่กดข้ามเส้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองบินก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้ำหมดท้ายไร่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมกดข้ามเส้นให้ดูครับผม ครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ครับได้แล้วก็คือน้ำหมดอยู่ที่ท้ายไร่แล้วทุกคนเห็นไหมครับอ่าตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่เรายืนตรงนี้เห็นไหมครับ นี่น้ำหมดท้ายไร่โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อจุดน้ำหมดท้ายไร่กันแต่แต่แต่ นี่กดปึ้ง นี่เห็นไหมมันต้องไปต่อจุดน้ำหมดท้ายไร่ใช่ไหมสำหรับกล่อง เค สาม แต่ถ้าเรากดตรงนี้ครับกดปึ้งเห็นไหมครับตัว S ย้ายมานี่แล้วไม่ต้องไปต่อจุดน้ำหมดท้ายไร่แล้วแล้วก็กดดำเนินการได้เลยแล้วก็ไปต่อได้เลยทีนี้โดรนมันก็จะ โหลดใหม่แล้วมันก็จะไม่เริ่มต่อจุดน้ำหมดท้ายไร่แล้วมันจะเริ่มจากตรงนี้ไปเลยนี่เดี๋ยวขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะดูนะมองทุกคนมองภาพเห็นอยู่แล้วเนาะอันนี้สำหรับคนที่ใช้โดรนอยู่แล้ว